รวมเด็ดหนังซอมบี้ที่ไม่ควรพลาด เรื่องแรก Resident Evil The Hive ศูนย์วิจัยทางพันธุกรรม ซึ่งดำเนินการโดย Umbrella Corporation องค์กรลึกลับทางด้านวิศวพันธุกรรม หลังจากเกิดเหตุการณ์แพร่กระจายของไวรัสมรณะเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้า อลิสและเรนได้รับมอบหมายให้นำทีมคอมมานโดเข้าสกัดกั้นการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสภายในศูนย์วิจัย ซึ่งส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทีมวิจัยหลายชีวิตกลายเป็นซอมบี้ พวกเขาหารู้ไม่ว่า เพียงแค่รอยกัดเพียงรอยเดียว ก็สามารถทำให้พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกมันได้ อลิสและกองกำลังของเธอ มีเวลาในการสกัดกั้นไวรัสร้ายภายในเดอะไฮฟ์เพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้น ก่อนที่กองทัพซอมบี้จะหลุดออกมายึดครองโลก ระหว่างที่ทำการสกัดกั้น พวกเขาได้พบว่าสาเหตุของการแพร่กระจายไวรัส เป็นผลจากการทดลองที่ผิดพลาดของโปรเจกต์ล่าสุดที่มีชื่อว่า ที ไวรัส ซึ่งถูกคิดค้นขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นยาชะลอความแก่ และเพื่อรักษาเชื้อโรคที่เกิดขึ้นในระบบประสาท ทีไวรัส มีศักยภาพในการฟื้นคืนชีพเซลล์ที่ตายไปแล้ว แต่ก่อนที่จะถูกพัฒนาทางบวกจนสำเร็จและนำไปใช้ ไวรัสตัวนี้กลับถูกแพร่กระจายเข้าสู่ระบบอากาศในศูนย์วิจัยเสียก่อน เรื่องที่สอง I am Legend โรเบิร์ต เนวิล อาจเป็นมนุษย์คนสุดท้ายที่เหลือรอดชีวิตอยู่บนโลกนี้ เป็นเวลาสามปีที่เนวิลใช้ชีวิตอยู่บ้านเพียงลำพังกับหมาคู่ใจ เขาพยายามส่งสารผ่านคลื่นวิทยุทุกวัน พยายามหาอะไรทำ แต่เขาก็หมดหวังที่จะได้พบกับผู้รอดชีวิตคนอื่นๆ และที่โลกภายนอกนั้น มีบรรดามนุษย์กลายพันธุ์ที่ติดเชื้อไวรัสแอบซ่อนอยู่ในเงามืด เรียกว่า Dark Seeker ที่ต่างเฝ้าจับตาทุกย่างก้าวของเนวิล และพร้อมที่จะจู่โจมเขาทุกเมื่อเมื่อมีโอกาส แต่ Dark Seeker จะไม่สามารถโดนแสงแดดได้เลย เนวิลยังมีความหวังลึกๆในภารกิจเดียวที่เหลืออยู่ของเขา ซึ่งเป็นความหวังเดียวของมนุษยชาติ นั่นคือการหาทางที่จะสลับค่าผลจากไวรัส โดยการใช้เลือดที่มีภูมิคุ้มกันของเขา แต่ทว่ากำลังกาย กำลังใจ และเวลาของเขานั้นเหลือน้อยเต็มที เรื่องที่สาม zombie land เมื่อสหรัฐอเมริกาโดนเชื้อไวรัสที่เปลี่ยนคนให้เป็นผีดิบ กลุ่มแก๊งคนซ่าที่เหลือรอดประกอบไปด้วย หนุ่มตาขาว นักล่าซอมบี้ผู้ต้องการครอบครองขนมทวิงกี้ชิ้นสุดท้าย และสองสาวผู้มีเทคนิคการเอาตัวรอดอันสุดแสนจะสร้างสรรค์ ทั้งสี่พากันเดินทางข้ามเมือง โดยระหว่างทางนั้น พวกเขาได้พบกับสวนสนุกแห่งหนึ่ง และเชื่อว่าสถานที่นั้นน่าจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า สิ่งที่กำลังรอคอยอยู่นั่นคือนรกบนดินดีๆนั่นเอง เรื่องที่สี่ the walking dead เรื่องราวเริ่มต้นจากนายอำเภอหนุ่มริก ที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากการยิงต่อสู้กับคนร้าย หลายสัปดาห์ต่อมา เขาตื่นขึ้นมาจากอาการโคม่าในโรงพยาบาลที่ไม่มีคน และได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่พยายามออกจากโรงพยาบาล ริกก็ได้พบกับโลกที่เต็มไปด้วยศพเดินได้ หรือซอมบี้นั่นเอง The Walking Dead บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มเล็ก ที่อาศัยอยู่รวมกันหลังจากเกิดเหตุซอมบี้ระบาด ในซีซั่นแรกๆ ส่วนใหญ่เนื้อเรื่องจะเกิดที่มหานครแอตแลนตา และต่อมาจะเกิดขึ้นรอบๆชนบททางตอนเหนือของรัฐจอร์เจีย ตัวละครผู้รอดชีวิตที่ต้องหาที่อยู่ที่ปลอดภัยจากฝูงซอมบี้ ซึ่งคอยจ้องจะกัดกินสิ่งมีชีวิตที่มันจับได้ และรอยกัดของมันทำให้มนุษย์ติดเชื้อ และจะกลายร่างเป็นพวกมันในไม่ช้า เนื้อเรื่องให้ความสำคัญกับความเป็นมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับความลำบากยากแค้น การเอาตัวรอด ความหิวโหยบนโลกที่กลายเป็นเหมือนนรกบนดิน พวกเขาต้องดิ้นรนเพื่อให้อยู่ต่อไปได้แบบวันต่อวัน และเอาชีวิตรอดจากอันตรายที่หมายรวมถึงฝูงซอมบี้ และผู้รอดชีวิตที่คิดจะล่าพวกเดียวกันเอง เรื่องที่ห้า World War Z ในวันธรรมดาวันหนึ่ง เจอรี่เลนและครอบครัว พบว่าการเดินทางบนท้องถนนที่เคยเงียบสงบของพวกเขา ต้องเผชิญหน้ากับการจราจรติดขัดกลางเมือง เลน ที่ในอดีตเคยเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนขององค์การสหประชาชาติ รู้สึกว่านี่ไม่ใช่รถติดธรรมดา ยิ่งเมื่อมีเฮลิคอปเตอร์ของทางตำรวจบินร่อนอยู่เหนือท้องฟ้า และมีมอเตอร์ไซค์ของตำรวจวิ่งไปมาอยู่เบื้องล่าง ทั้งเมืองกำลังเผชิญกับเหตุโกลาหลครั้งใหญ่ บางสิ่งบางอย่างกำลังเป็นเหตุให้ผู้คนทำร้ายกันอย่างรุนแรง มันคือเชื้อไวรัสที่แพร่กระจายจากการถูกกัดเพียงครั้งเดียว โดยจะเปลี่ยนมนุษย์ที่มีสุขภาพแข็งแรงดี ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่จดจำอดีตไม่ได้ ไม่มีความรู้สึก ไม่มีความคิด ดุร้ายบ้าคลั่งในทันที เพื่อนบ้านหันมาทำร้ายเพื่อนบ้าน คนแปลกหน้าที่มีน้ำใจช่วยเหลือจู่ๆก็กลายเป็นศัตรูตัวร้าย ต้นกำเนิดของไวรัสชนิดนี้ยังไม่ทราบที่มา และจำนวนคนติดเชื้อก็เพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณในแต่ละวัน จนกลายเป็นโรคระบาดไปทั่วโลกในเวลาอันสั้น เมื่อผู้ติดเชื้อมีชัยเหนือกองทัพของโลก และทำให้รัฐบาลหลายรัฐบาลต้องล่มสลาย เลนถูกสถานการณ์บีบให้ต้องหวนกลับไปใช้ชีวิตแบบเก่าที่เต็มไปด้วยอันตราย เพื่อรับประกันความปลอดภัยของครอบครัวเขา และเป็นผู้นำการค้นหาที่มาของโรคระบาดนี้ เรื่องที่ หก train to busan เล่าถึงซอกวูคุณพ่อลูกหนึ่ง ที่ทำงานท่วมตัวจนไม่มีเวลาให้ลูกสาว เขามีหน้าที่เป็นผู้จัดการกองทุนที่เห็นแก่กำไร จึงเป็นคนมีนิสัยค่อนข้างจะคิดถึงแต่ตัวเอง ส่วนซูอัน ลูกสาวของเขามีความต้องการที่จะกลับบ้านไปหาแม่ที่เมืองปูซานในวันเกิด หลังจากที่ไม่ได้เจอแม่มานาน สุดท้าย ซอกวูจึงต้องยอมสละเวลางานมาทำหน้าที่ของพ่อ ในการพาซูอันขึ้นรถไฟไปยังปูซาน แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น จะเริ่มมีอะไรผิดปกติอยู่ มีข่าวการแพร่ระบาดของสารเคมีที่ทำให้ผู้คนกลายเป็นคนคลั่ง ขณะที่รถไฟแล่นออกจากสถานีนั่นเอง สถานีก็ถูกถล่มด้วยฝูงซอมบี้ เหมือนจะเป็นโชคดีที่รถไฟออกมาจากสถานีได้ทันท่วงที แต่ทว่าบนขบวนรถไฟสายด่วนนี้ กลับมีผู้ติดเชื้อแอบขึ้นมาด้วย ติดตามหนังใหม่ได้ที่ JJmovie spoilers